สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 14 นาฬิกาค่ะ เริ่มที่นายกรัฐมนตรีก็เตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการข้าวนะคะ เพื่อที่จะหารือการบริหารจัดการข้าวในโกดังค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐกล่าวว่าได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบถึงผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพและปริมาณข้าว ทั้งเรื่องการตรวจสอบข้าวในโกดัง การตรวจคุณภาพทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งพบว่าโกดังที่มีปัญหานั้นมีอยู่พอสมควร ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว หลังจากกลับจากต่างประเทศค่ะ
ให้เกิดความล่าช้านำไปสู่การ ตรวจสำรวจในห้องแลบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ก็พยายามทำให้ได้ครบที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เมื่อถึงกรอบเวลาตรงตามที่ พูดไว้คือ 15 ตุลาคม ก็ได้รายงานท่านตั้งแต่เย็นวันที่ 14 ตุลา แล้วก็เดี๋ยวท่านกลับมาเรื่องของการนัดประชุมนบค.นี่เดี๋ยวทางกระทรวงพาณิชย์กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะนัดประชุมในโอกาสแรกอย่างไร
ขณะที่ตำรวจภูธรยะลานะคะก็ตรวจสอบผู้ที่จะผ่านเข้าออกตัวเมืองอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันคนร้ายเข้าไปก่อเหตุค่ะ พันตำรวจเอกประยงโคตรสาขาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาสั่งการให้กำลังตำรวจประจำด่านตรวจในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาตรวจสอบรถยนต์ต้องสงสัยรถยนต์เป้าหมายและบุคคลต้องสงสัยโดยเฉพาะวัยรุ่นที่ปิดบังอำพรางใบหน้าซึ่งเป็นปฏิบัติการเชิงรุกและเน้นการตรวจสอบบัตรประชาชนและผู้ที่โดยสารมากับยานพาหนะอย่างเข้มงวดเพื่อระวังป้องกันสกัดกั้นการลักลอบก่อเหตุร้ายเพราะจนถึงขณะนี้ยังมีความพยายามที่จะก่อเหตุความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเดือนนี้ซึ่งหน่วยงานด้านการข่าวได้แจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวังและมีความพร้อมในการตอบโต้ทุกสถานการณ์ค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศค่ะเนปาลก็เร่งกู้ภัยเหตุหิมะถล่มบนเทือกเขาหิมาลัยโดยล่าสุดก็พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 26 ศพแล้วค่ะ หน่วยกู้ภัยของเนปาลยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องบนเทือกเขาหิมาลัยในส่วนที่ทอดยาวมาถึงตอนเหนือของประเทศหลังจากที่เกิดเหตุหิมะถล่มทับนักปีนเขาโดยล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถกู้ศพได้แล้ว 26 ศพซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติทั้งอิสราเอลโปแลนด์แคนาดาฝรั่งเศสและอินเดียนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านในพื้นที่อีกอย่างน้อย 3 คนรวมอยู่ด้วยส่วนผู้รอดชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลือมีจำนวนราว 40 คนคาดว่าน่าจะยังมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากนับเป็นเหตุหิมะถล่มบนเทือกเขาหิมาลัยในเนปาลครั้งรุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในฤดูปีนเขาโดยรุนแรงกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนซึ่งทำให้ลูกหาบชาวพื้นเมือง 16 คนที่เดินทางไปสำรวจพื้นที่เสียชีวิตค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา